โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมก๊อฟกับรายการกินเที่ยวสบายๆสไตล์ by golf ไปแล้วครับผม วันนี้ผมจะไป อบรมยิงปืน อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทริปนี้มีสอง สองวันเลยนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผมเอ่อเป็นอบรมยิงปืนเบื้องต้นของ นักกีฬา IDPA นะครับผม ยังไงเดี๋ยวตามไปดูที่สนามกันเลย โอเค ไปครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่หน้าสนามยิงปืนไซน้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้สวอปเรียบร้อยแล้วกำลังจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวตามกันเข้าไปดูข้างในเลยว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรมั่งโอเคครับ
ยิงไม่ได้โอเคไหมฮะ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีแม็กนะ ไม่มีรังเพลิง นะครับในกรณีศึกษาเท่านั้นขออนุญาต เวลาแมกกาซีนเนี่ยที่ไม่มีกระสุน นะครับ เสียบเข้าไป และกระสุนมันหมด มันจะต้องค้าง โดยธรรมดาของ semi-auto เมื่อกระสุนมันหมดเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะจับ grip อยู่อย่างนี้ เราจะต้องผ่อน grip มือข้างหลักนิดนึงเพื่อให้นิ้วโป้งเนี่ย ถ้าเกิดใครมือใหญ่ มันสามารถที่จะกดปุ่มนี้ได้เลย นะครับมันสามารถกดได้เลยแต่ถ้าเกิดคนมือเล็ก มันมีสองวิธี นะฮะ ผ่อน grip บิดปืน นะครับผ่อน grip บิดปืนให้นิ้วโป้งมันถึง หรือใช้มือข้างเนี้ย เอานิ้วโป้งมากด แล้วมันก็จะออก คราวนี้ emergency reload เนี่ยแมกกาซีนมันไม่มีกระสุนแล้ว ถ้ามันมีกระสุนมันจะป้อนเข้าไป ในลักษณะ อย่างนี้ มันก็จะป้อนเข้าไป โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่มันไม่มีกระสุน มันจะค้าง และแมกกาซีนถ้าไม่มีกระสุน มันจะดันให้ค้างสไลด์ดันขึ้น เมื่อสไลด์เดินถอยหลัง มันจะล็อกแขวนไว้อย่างนั้น เมื่อแขวนไว้อย่างนั้นแสดงว่าในรังเพลิงก็จะไม่มีกระสุนด้วยเช่นกัน เมื่อรังเพลิงไม่มีกระสุน แมกกาซีนไม่มีกระสุน แมกกาซีนนี้ไม่มีประโยชน์ ทิ้ง โอเค ทิ้งไปเลย ฉะนั้นคุณจะทิ้งแม็กลงพื้น แล้วแมกกาซีนใหม่เนี่ย มันจะอยู่ที่เอว คุณต้องหยิบแมกกาซีนใหม่ขึ้นมา เสียบ ขึ้นลำ ยิงต่อ คราวนี้วิธีการขึ้นลำของแมกกาซีนเนี่ย มีหลายแบบนะครับ คุณจะใช้ปุ่มลดสไลด์ก็ได้ คุณจะกระชากสไลด์ก็ได้ หรือปืนบางกระบอก มันขึ้น auto อย่างเช่น อย่างนี้เป็นต้น นี่คือขึ้น auto Smith and Wesson กระบอกนี้มันขึ้น auto ให้ มันเป็นระบบของปืน ซึ่งก็ทำให้เรา reload ได้เร็ว อย่างที่สอง คุณจะใช้นิ้วโป้งนี้ หรือนิ้วโป้งนี้ กดปุ่มปลดแม็กก็ได้ หรือเสียบ อย่างที่สาม เสียบ ดึงสไลด์ข้างหลัง มาทุกอย่าง ทุกอย่าง มัน accomplish เป้าหมายเดียวกัน ก็คือการป้อนกระสุนใหม่เข้ารังเพลิง โอเค นะครับ
เราก็อบรมช่วงเช้าเสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวนะครับ เอาปืนกับแม็กใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไงเข้าไปดูข้างในต่อ โอเค ไปนะครับผม
เป้าชัด เราจะได้รู้ว่าเล็งตรงไหนอยู่ ถ้าเป้ามันอยู่ไกลมากต้องเล็งยังไง ยิ่งไกลยิ่งยาก แต่นี่ระดับนี้ง่าย
ครับผม ตอนนี้ก็พักเบรกช่วงพักเที่ยงนะครับผม เราตอนนี้เราก็ยิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะอินเสิร์ตไว้ให้ในคลิปว่าว่ายิงเป็นยังไงนะครับผม แต่เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเจอช่วงบ่ายต่อนะครับผม โอเคครับครับผมจบไปแล้วนะครับกับการยิงปืนฝึก IDPA นะครับผมวันนี้ฝึกซ้อมกันไปวันที่หนึ่งหมดไปพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอกันอีกวันนะครับ ดูพรุ่งนี้เป็นไงวันนี้ก็เหนื่อยตามระเบียบครับผม โอเคพรุ่งนี้เจอกัน ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการที่ผมจะไปอบรมเรียนยิงปืน IDPA นะครับผม วันนี้เราจะไปเข้าคอร์สเรียนกันหลักสูตรมีสองวันนะครับผมวันนี้เป็นวันที่สองยังไงก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกำลังจะเดินทางนะครับผมเรียนเริ่มเรียนเก้าโมงนะครับผมยังไงก็ ถ้าสนเพื่อนๆสนใจเรียนคอร์สยิงปืนเหมือนผมนะครับลองเข้าไปดูใน Facebook ไอ ดี ของเขาที่ ด้านล่างนะครับผมเป็น Facebook IDPA Thailand นะครับผม ลองเข้าไป search หาดูครับผมเขาจะมีจัดอบรม เรียนยิงปืนนะครับผมให้กับเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่รู้พื้นฐานมาเลยกับ ผู้ที่พอรู้แล้วนะครับผม ก็ ไปดูกันครับวันนี้เราจะเรียนอะไรวันที่สอง ครับผมตอนนี้ผมก็ถึงสนามปืนไทรน้อยแล้วครับผมวันนี้เป็นวันที่สอง ของการอบรม IDPA นะครับผม อบรมความรู้เบื้องต้น โดยทีมฝึกของ IDPA Thailand นะครับ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในกันเลย
Shooter load and make ready. Load and make ready. เดี๋ยวด้วย Stand by. เปลี่ยนครับ เปลี่ยน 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 เอาสูง เข่าสูง เข่าสูง เปลี่ยน เปลี่ยน ลุกขึ้นยืน นิ้ว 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 เดิน เดินครับ เดิน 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 ไปครับ ไปเข้าที่ เข้าที่ บิวดิวครับ บิวดิว บิวดิว เปลี่ยน ถอยหลังครับ ทิ้งครับ ทิ้ง ทิ้ง นั่งเข่าต่ำ นิ้ว นิ้ว If finish unload and show clear ลุกขึ้นยืนครับ เคลียร์ครับ ปล่อยเลื่อนปืน ลั่นไกทิ้ง เก็บปืนเข้าซอง เห็นเคลียร์เวลาห้าหนึ่งห้าสาม
ห้าหนึ่งห้าสาม ขอดูเป้าหน่อยครับห้าหนึ่งห้าสาม โอเค ห้าหนึ่งห้าสาม
ครับผมจบแล้วครับผมกับการยิงปืน IDPA ที่สนาม ไทรน้อยนะครับผมวันนี้สนุกมากนะครับผมคลิปนี้สอง สองวันติดนะครับผม แล้วก็ยังไงถ้าเกิดชอบใจพวกผมก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับคลิปของผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้า